Missy
มิสซี
Missy
่
Missy
มิสซี่เป็นชาวออสเตรเลียนเหมือนกัน
ออสเตรเลียทองกาค่ะ
อ๋อเห็นบอกเป็นนักกีฬาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะนักรักบี้
อือหือ
นี่ โอ้ใช่เลย
หุ่นนี้เลย
เนี่ยพอยืนแล้วเนี่ยนะสูงกว่าแอนชิลี
คบกันมานานหรือยังเจอกันได้ยังไง
เพื่อนร่วมกลุ่มค่ะที่ออสเตรเลีย ก็รู้จักเพื่อนกันนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแล้วก็มีแบบ
อ่า
เขาน่ารักค่ะ
เออ
หนูไปจีบก่อนเลย
เออเอาดิ
มันตอนนั้นอะ2020แล้วผู้หญิงไปจีบก่อนได้หนูก็เข้าไปเลยบอกเลยว่าคิดว่าน่ารักค่ะ
เออ
มันก็เลยจีบเขาก่อน
ใช่ค่ะบอกว่าเขาคิดว่าเขาน่ารัก แล้วเขาก็แบบ คิดว่าหนูน่ารักมานานแล้วแต่ไม่กล้าบอกหนูก็เลย่
อ่านี
อ๋อโอเค งั้นก็แบบคุยกันไปอีกนิดหน่อยแล้วเขาก็ขอเป็นแฟนหนูก็เลยแบบ
แววตาเราชัดมาก ว่าแบบได้สิ แล้วระยะทางหรือเขาอยู่นี่หรือเขาอยู่นู่น
คือหนูอะกลับมาไทยใช่ไหมคะช่วงเดียวกับที่เขาบินไปทำงานที่ญี่ปุ่นเลยก็เลยแบบแยกกันพร้อมกันไปเลยแต่หนูเจอเขาปีละครั้ง
อืม
โอ
เจอกัน้ปีละครั้งเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้ว เราห่างแล้วเราเติมความหวานกันยังไงอ่ะ
อืม
เรามีความเข้าใจกันว่าเรามีการงานที่ต้องทำเราต้องสร้างชีวิตของเรามาเองถึงจะได้แบบ build base ให้มัน strong ก็มีความเข้าใจเรื่องนี้ก็เลย สบายใจอะค่ะมันเหมือนแบบเราไม่อยากให้คนอื่นมาต้องเลือกเราหรือว่าการงานเขา มันทำให้มันง่ายมันทำให้เราทำสิ่งที่เราต้องทำก่อนได้แล้วก็รู้ว่าเราก็ยังมีกันและกันอยู่ถ้าต้องการ
อืม เรา FaceTime เราคุยกันทุกวันไหมหรือว่า
คุยทุกวันค่ะเวลาเยอะเวลาน้อยมันแล้วแต่วันแต่ว่าต้องคุยกันทุกวันคือมีกฎแบบโอเคถ้าทำงานกันทั้งวันไม่เป็นไรแต่ว่าอย่างน้อยโทรมาแบบ
อืม
good night I love you love you too bye
แค่นั้นก็พอ
แค่นั้นเองค่ะ
แต่ต้องทุกวัน
แค่นั้นเองแต่ต้องทุกวัน
ล่าสุดที่เราได้เห็นแล้วก็คนก็ชื่นชมมากตอนที่ขึ้น
ค่ะ
เวที Miss Universe Thailand ในรอบสุดท้ายนี้นะซึ่งก็มีคนชมมากมายเยอะแยะมากมายบอกว่าตัวเองสดใสขึ้นเยอะตอนนั้นยังไงรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยพอผ่านไปปีหนึ่งในช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะเจออะไรร้ายๆแต่ในที่สุด <coughs> คนก็ชื่นชม มากมาย
ก็ ในเกือบ1 ปีที่หนูครองตำแหน่งอะค่ะมันผ่านไปเยอะมากหนูกล้าพูดได้เลยค่ะว่าหนูอาจจะเป็นนางงามที่โดนมากที่สุด เกือบเป็นนางงามที่โดน มากที่สุด แล้วหนูย้อนกลับมาคิดอะค่ะตอนนั้นว่า หนูผ่านไปได้แล้ว หนูไม่มีอะไรที่ต้องเสียแล้ว แล้วใน moment นั้นนะคะที่กำลังจะเปิดโชว์คือ หนูเปิดโชว์ หนูต้อง set standard ให้สูงที่สุดสำหรับนางงามที่กำลังจะเดินออกมาสู้คว้ามงกุฎ
อืม
เพราะว่าถ้าหนูทำอย่างนั้นได้อะค่ะ หนูจะส่งพลังให้เขาได้
อืม
นั่นคือแผนหนูเลยในหัวหนูอะค่ะ ตอนนั้น แล้วตอนหนูเดินออกมา หนูก็เดินแบบนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่หนูจะยืนอยู่บนเวที Miss Universe Thailand
อืม
แล้ว เอาเต็มที่ให้มันสนุกไม่ต้องคิดอะไรเลย
อืม
just own it
อืม
แล้วมันเหมือนแบบมันทำเพื่อนางงามที่กำลังจะเดินออกทำเพื่อทีมทำเพื่อคุณพ่อทำเพื่อคุณแม่จริงๆอะค่ะในตอนนั้น
อืม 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 แล้วเธอก็เดินออกมาด้วยความเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีแรงกดดันอะไรใดๆทั้งสิ้น นี่คือสภาวะฟ้าหลังฝนของแอนชิลี relax มาก มั่นใจมาก ภูมิใจในความเป็นตัวเอง ซึ่งมันไม่รู้ไหนมันโชว์ออกมา มันมีออร่า ออกมาชัดเจนตรงนั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
หนึ่ง